สวัสดีครับ วิธีดักหนูในห้องครับมื้อนี้ หนูในห้องมีสองตัวมันแล่นอยู่ครับ ก็เลย เอาตัวนี้มาดัก เนี่ยครับ ลักษณะที่ ข้อที่สามครับ ข้อที่สามคือใส่ไล่ครับ ก็เอามาม่าครับ เอามาม่า ข้อที่สี่ใส่แล้วมันงับมือนะครับ ต้องกดปลายมันไว้ ต้องกดปลายไว้ มาม่ามันสิมีรูอยู่ ในช่องเส้นมันก็เอาเสียบเข้าไปนะครับ เอาเสียบเข้าไป สิ กรอบแน่ๆนึง นะครับ เสียบไปในรูครับ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้ นี่เบื้องข้างในนะครับ เนี่ยเป็นเสียบ เสียบเรียบร้อย นี่ครับ เตรียมไปดัก วางไว้เลยครับ เยี่ยมจริงๆ ฟ้าบ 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 เตรียมไปดักเลยครับพ่อเนาะ มันแล่นอยู่ในครัวเนี่ยนะครับ ครัวก็สิรกแน่ หนูก็สิแล่นอยู่ เฮ้ยยามคืนนั่งควักคากควักคากครับ อันนี้ก็จัดการซะเลย ดักซะเลย นี่คอยเบิ่งผลนะครับ เป็นจั่งใด ดัก ข้างเตาแก๊สนี่แหละครับ อ่า คอยเบิ่งผลงานครับ อ่า ดักไปปล่อยครับ ไปปล่อยข้างนอก มันเข้าในห้องมันก็สิ หากัดข้าวของเรา ครับ จับไปปล่อยข้างนอกกัน ปิดรูช่อง เอ่อ หลังครัวให้เรียบร้อยครับ ปิ้ง นาน มาแล้วครับ
ติดแล้วเอาไป
ติดเลยครับผม
โอ้โห
ดักบ่ถึงสองชั่วโมงเลยติดนะครับ ลอง
หนู
เสียงดังควักคากควักคาก
นั่น
อันนี้ก็จะจับไปปล่อยครับผม
เดี๋ยวเอาไป
ไปปล่อยข้างนอกครับ
ปล่อยพี่น้อง เอาไปปล่อย
อืม
หนูในบ้าน
ได้ผลดีครับผม ดีก็เอากาวมาดักครับผม กาวดักมันตายทรมานครับ นี่เลยครับ เอาไปปล่อยข้างนอกครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวเอาไปปล่อยแล้ว
เดี๋ยวเอาไปปล่อยครับ คงจะเป็นหนู
หนูแม่ลูกอ่อน
หนูท้องครับ ท้องบักใหญ่เลยครับ จะมาขยายพันธุ์อยู่ในห้องเรา เอาไปปล่อยข้างนอกเลยครับ
พี่น้องก็สิแล่นใส่กัน
แวบ ไป
เอาละ
ข้างนอกแล้ว
เอาละเอาละ
เอาสลักออกครับ
เอาละ
ดิ้นจัง
ตายเลยพี่น้อง ไป
อ่าเปิดประตูให้แล้วบ่ยอมออกอีก
บ่กล้าออกมา
บ่ยอมออก
ไป
อ่า ไป ออกไป
ไป
ออกไปแล้วครับเห็นสองทางแล้วนั่นฝ่าแลนตึ๊บ หายวับไปกับตา สวัสดีครับ